Honda City 1.5S cng โรงงานเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ vtec หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แม็กลายสวย ประหยัดสุดๆ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท airbag เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ ปรึกษาได้เลยนะ เงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังค่ะ แต่งครบ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งเติมแก๊สเติมน้ำมันประหยัดสุดๆเลยค่ะ อี ยี่สิบ ก็เติมได้ด้วยนะคะ cng โรงงานค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ